สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผม ก็ไปคันนี้เป็นของทิจูครับ ก็ปีนี้ก็เพิ่งมาได้เพิ่งมาเห็นขึ้นครับนี่ไม่รู้ได้กี่เที่ยวแล้ว หรือว่าเที่ยวแรกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ก็ตกแต่งโลบามาใหม่ครับนี่ มีเป๊กใหม่อะไรใหม่ด้วย อันนี้แบกขึ้นนะไม่ได้คีบขึ้นรถคีบกำลังคีบอีกคันหนึ่งครับ แต่ว่าจะพามาดู เกียร์ครับ พามาดูเกียร์แล้วก็เพลาข้างหลังครับ ก็ FC เมนบอกว่าอยากดูเกียร์ slow ครับ ก็บอกว่ามันไม่มีเกียร์ slow เนาะจะให้บอกพูดยังไงก็ไม่รู้ครับ ก็ มันเป็นเกียร์สองลูกครับเนี่ย นี่เกียร์ลูกแรก แล้วก็เนี่ยเกียร์ลูกหลังเป็นเกียร์สายครับ เกียร์ของโตโยต้า เป็นเกียร์สายอ่ะ มันไม่มีเกียร์ slow นะ มันเป็นเกียร์ กระปุก5เกียร์เกียร์ปกติ นี่โห ดู โห พากันลุกตัดเลยครับ เพราะว่า ไอเรียกว่าหญ้าอะไรเนี่ยหญ้าคอมมิวนิสต์หรือเปล่าเนี่ย โหเต็มเลย นี่ครับ เกียร์อีกลูกหนึ่ง นี่ อันนี้เกียร์ลูกหลัง แล้วก็เกียร์ลูกหน้าสองตัวสองลูก แล้วก็เพลา เขาจะใส่แบบ เราจะติดตั้งกับ เชสซีอ่ะ มันอยู่ที่ว่าเรานี่ มันรกเนาะ เข้าไปไม่ได้ มันอยู่ที่เราอยากได้สูงหรือต่ำขนาดไหนครับ ถ้าเราอยากได้สูงเราก็ ดึงขึ้นมาติดกับเชสซีตัวนี้เลย แต่ถ้าเราอยากได้ต่ำเราก็ต่อลงไปนิดนึง แล้วก็ให้หาระดับดูอยากได้ประมาณไหนครับ ตัวนี้คือ ตัวนี้คานเพลานะติดกับเชสซีเลยครับ แล้วก็ใส่สาแหรกยึด เพลาก็เป็นเพลาลอยครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเพลาลอยนี่ ดูครับ ยื่นมือไปได้ครับ แต่ว่าคนเข้าไปไม่ได้ครับ นี่ช่วงล่างด้วย ช่วงล่างก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ กระบะเชสซีก็เป็นเชสซีรถกระบะ นี่แบกกันสุดจัดครับคันนี้ ก็ขึ้น แบกขึ้นเองครับคนอะขึ้นเนี่ย ใครแบกขึ้นวะ ใครแบกขึ้นรถ ฮะ เองอะ ใครแบก รถคีบ เอา
คีบแบกขึ้น
คีบตรงไหน ไหนคีบตรงไหน
คีบตรงนี้แหละ
อ๋อรถคีบอ๋อแล้วเขาไปคีบตรงไหนต่อ
เดี๋ยวเขาก็มาไปคีบให้ลุงหนุ่มอยู่
อ๋อไปทางไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้
แล้วทางไปทางไหน จะได้เครื่อง14แรงครับนี่ เราขับ2เส้นแล้วก็สายพานขับ2เส้นแล้วก็มีลูกเตะเลยครับ เวลาใส่เกียร์ถอยก็ ใส่เกียร์ลูกหลังครับเป็นเกียร์ถอยเกียร์ลูกหน้าก็ใส่เกียร์1 2 3 4 5 6 <laughs> ไม่ถึง6ครับมีแค่5ครับ อยากถอยเร็วก็นั่นแหละเกียร์5ถอยเร็วๆหน่อย แต่อย่าใส่เกียร์ลูกหน้าถอยเกียร์ลูกหลังถอยครับมันไม่ได้ถอยนะมันจะไปข้างหน้าครับไม่เชื่อลองทำดูครับ ไม่เชื่อลองใส่ดูนะถ้ารถเพื่อนๆเป็นรถเกียร์2ลูกอ่ะ ถ้าใส่เกียร์ถอยทั้ง2ลูกอ่ะมันจะไปข้างหน้าแบบช้าๆแบบ super slow อ่ะ ลองทำดูครับ อู้มีสติกเกอร์ รถดำสวยๆจารัดด้วยครับ นี่ช่องใหญ่ช่องใหญ่ นี่ก็เกือบเต็มแล้วแหละนี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ